สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห โลกต้องจดจำแล้วนะครับ หมอลำท่านนี้ทำลายความน่าเชื่อถือของตนเอง ขาดความน่าเชื่อถือทางสังคมอย่างรุนแรงเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้โห แถไปแบบน้ำขุ่นๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดหมอลำสตอท่านนี้ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยบอกว่าฝากเตือนด้วยนะคะ เพจปลอมนะครับ เพจนาริตะโตเกียว โดยมีข้อความที่โพสต์ว่านะครับ แม่ขออวยพรให้พ่อมีแต่ความสุขความเจริญ นาริตะโตเกียว สุขภาพแข็งแรง เป่าเค้กวันเกิด พ่อกับลูกย้อนหลัง ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ และก็มีข้อความอีกบอกว่าเพจนี้หมอลำไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ อย่าเอาแต่ยอดสร้างประเด็นสร้างกระแส ให้คนเข้าใจผิด แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ เพจปลอมนะครับ โอ้โหนะครับทำเอาชาวเน็ตนี่กดหัวเราะกันเต็มไปหมดเลยนะครับ และก็มีเสียงสาบ บอกว่าใครเชื่อหมอลำก็ควายนั่นแหละนะครับ <laughs> แปลกมากๆเลยนะครับ กับคนแบบนี้นะครับมึนคัก โอ้โห ไม่เคยเจอเคยเจอที่ไหนเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตั้งแต่เกิดมาจนแก่ป่านนี้นะครับ เธอไม่อายตนเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจนิกกี้ขยี้ข่าว ก็ได้โพสต์ข้อความว่า เพจปลอมแล้วเอาคลิปกล้องวงจรปิดมาเปิดได้ไง แล้วที่สำคัญยังไม่เคยมีเพจใครเปิดคลิปกล้องวงจรปิดด้วย ตอแหลไม่เนียนไปเรียนมาเพิ่มนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับ เรียกได้ว่าหมอลำจะพูดอะไรออกมานี่ ก็ต้องเอาร้อยหาแล้วล่ะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ขาดความน่าเชื่อถือทางสังคมแล้วนะครับ เธอทำลายตนเองนะครับ ที่ผ่านผ่านมานี่ ที่นางพูดอะไรออกมานี่เชื่อถือไม่ได้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ก็โชคดีนะครับที่ผ่านผ่านมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีคลิปนะครับ บันทึกไว้หมดนะครับ หมอลำท่านนี้นะครับ ไม่มีความน่าเชื่อถือหลงเหลืออีกเลยนะครับ เธอทำลายตนเองทำให้สังคมนี่เกลียดยามหมิ่นเธอนะครับ เพราะว่าเธอด้อยค่าตนเองด้วยการโกหกครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ไม่มีใครทำร้ายเธอได้นอกจากตัวเธอเองที่ทำลายตัวเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คนที่เชื่อเธอก็คงควายดีๆนี่เองแหละครับ นี่ชาวเน็ตเขาพูดมาอย่างนี้ เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรกับโพสต์นี้ของแม่นิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกจากผู้เขียนนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ บอกว่าเอาไว้หลอกควายนะคะ แถวนี้มีแต่คนเขากินข้าว เขาไม่ได้กินหญ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเปรียบใส่ควายก็สงสารควาย ไม่รู้จะเปรียบใส่อะไรดี เปรียบใส่ขี้ก็สงสารขี้อีก เฮ้อ ปึกมากนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเพจหลังฮ้านมาลงก่อนแม่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนที่ลงก็อยู่กับพอพอตลอดอยู่บ้านเดียวกัน ไปรับเด็กก็ไปกันสามคน ป้าแอนแจ๋วก็คนลงคลิปนั่นแหละนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใช่มันดูดเขามาคนในบ้านเขาลงก่อน <laughs> นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า วานบอกอีบัวตมด้วย กินข้าวไม่ได้กินหญ้าเหมือนพวก เอฟ ซี มัน ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นหลายโพสต์อยู่แปลกๆนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เขาไม่ได้หรอกเรื่องจริงคนในบ้านลงก่อนเพจปลอมจริงจ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วเป็นเพจจริงของหลังบ้านนางด้วยค่ะ ไม่ใช่เพจปลอมนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใช่ใช่ค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายายแก้วแชร์ต่อนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่เขาหัวเราะนะครับ ด้วยความขบขันที่หมอลำท่านนี้นะครับทำเป็นเด็กอือนะครับ เล่นเหมือนกันเล่นขายของไม่มีใครเชื่อถือเลยนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีหรอกเพจปลอมมันลงเอง แต่กลัว เอฟ ซี ด่าก็เลยบอกเพจปลอมตอแหลมาก อีแตงวาน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสร้างเพจมาตั้งนานเพิ่งประกาศว่าเพจปลอม ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปลอมยังไงเนาะ เราเคยติดตามนางฝากติดตามเพจตอนเปิดเพจใหม่ เพื่อนางดูแลเป็นแอดมินนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันดูดเอามาจากเพจเพื่อนหมอลำนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเพจปลอมที่พวกมันสร้างขึ้นมา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงค่ะทำไมโชว์โง่ได้ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสงสัยเหมือนกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาบอกเพจนั้นดูดคลิปเอาค่ะ นี่แหละครับเป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่เขาสงสัยความสตอของหมอลำท่านนี้นะครับ มีแต่ชาวเน็ตเขาหัวเราะเยาะเอานะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน นางทำลายตนเองทำลายความน่าเชื่อถือของตนเองนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน